สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับบ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ มื้อนี้มาจัดเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งครับพี่น้อง ผัดกบครับพี่น้องครับ ไปได้กบมาจากตลาดครับพี่น้อง น่าจะเป็นกบเลี้ยงล่ะครับ บ่ได้ไปหาอยู่หากินครับผมไปย่างตลาดได้กบมาครับ วัตถุดิบเราก็มีนี่ล่ะครับพี่น้อง กบครับ แล้วก็ผักก็จะเป็นใบกะเพรา พริกไทย พริกสด กระเทียม แล้วก็กระชายครับผม พริกแกงครับ เอาบ่ได้ใส่หยังหลายครับพี่น้องครับ เอาผัดแบบบ้านๆเลยครับมื้อนี้ครับ ใส่สูตรแบบบ้านๆเลยครับ อ่า เดี๋ยวขอสับกบก่อนครับพี่น้องครับ อันนี้กบที่เราสับแล้วแล้วครับ สับกบแล้วแล้วเดี๋ยวเอามาลวนก่อนครับ อันนี้จะเป็นน้ำต้มไว้ครับผม มาเทใส่เลยครับพี่น้อง ครับขั้นตอนนี้เป็นการลวนครับ อันนี้เอากบมาลวนครับ ลวนคือเราต้มใส่น้ำร้อนเดือดๆเลยครับ ให้มันสุกครับ ให้ ให้คาวมันออกก่อนครับ เราค่อยไปผัดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กบที่เราลวนแล้วครับ บัดนี้ไปตำเครื่องครับพี่น้องครับบัดนี้ ครับ ตำเครื่องบักพริกแหลกแล้วเราใส่พริกแกงจักหน่อยครับพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายครับ ใส่พอเพิ่มสีสันครับพี่น้อง เพิ่มสีสันให้มันแดงแดงจักหน่อยครับพี่น้อง อ่าครับ ไปผัดครับบัดนี้ ครับ ตั้งน้ำมันเดือดแล้วเราผัดเครื่องก่อนครับพี่น้อง ครับพอหอมแล้วเราใส่กบลงไปครับ กบที่เรารวนไว้แล้วครับ ผัดจนกว่ามันหอมๆนะครับ ครับพอมันเริ่มแห้งแล้วเราใส่น้ำครับ น้ำล้างครกครับ นี่แหละครับ หลังจากที่เราใส่น้ำไปแล้วเราก็เอาทิ้งไว้จักคราวครับกะว่าให้กบมันเปื่อยครับ เราก็ใส่พวกเครื่องครับผม นี่แหละครับ พริก อ่า พริกไทยสด ใบบักกูด แล้วก็กระชายครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับใส่ลงไป ปิดฝาไว้สักครู่ครับพี่น้อง น่าจะเปื่อยแล้วล่ะครับ กบเรานี่ครับ โอ้ หอมครับพี่น้อง เราใส่เครื่องพวกพริกไทยอ่อนแล้วก็กระชายนี่มันจะหอมครับ เวลาเราเปิดออกมาครับผม ครับ หอมคักครับพี่น้อง อันนี้เราปรุงครับ มันเปื่อยแล้วเราปรุงครับ ซอสครับ น้ำปลานิดนึงครับพี่น้อง ผงชูรสครับ นิดนึงครับ แต่ผัดกบนี่เราต้องใส่น้ำตาลครับ นิดนึงครับ แต่ว่าบ่ต้องใส่หลายครับพี่น้องครับ มันจะมีรส หวานๆนิดนึงครับ อันนี้แหละครับพี่น้อง ลืมครับพี่น้อง เพิ่มรสดีนิดนึงครับ โอ้ หอมครับพี่น้อง เดี๋ยวเราลองชิมเบิ่งครับ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บแล้วครับ พอแซ่บแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้อง ใบกะเพราครับ เราใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับ ปิดฝาไว้จักหน่อยครับพี่น้อง สุกแล้วล่ะครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง น้ำแดงจึ่งครึ่งเลยครับ มาอยู่มากินนำกันครับพี่น้องครับ ผัดกบครับผม ครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับผัดกบเฮามื้อนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บครับ มาอยู่มากินนำกันครับพี่น้องครับ ผัดกบ บ่แม่นกบหาดอกครับพี่น้อง ไปได้อยู่ตลาดครับ เป็นกบเลี้ยงเพิ่นล่ะครับพี่น้องครับ เอามาอยู่มากินนำกันครับ นี่ครับของเขาเฮา เดี๋ยวลองชิมเบิ่งก่อนครับคำแรกครับ โอ้บ่าวอีสานบ้านเลิงบ่เฮ็ดตอนน้อยเด้ครับพี่น้อง ตอนบักใหญ่เลยครับกบครับ ชิมเบิ่งครับ
จังมาห่วงเป็น
อืม เข้าท่าครับพี่น้อง เครื่องหลายครับ ได้กลิ่นเครื่องแล้วก็หอมครับ
มื้อนี้มันตัดสิน
อืมแซ่บครับพี่น้อง
มันบ่ได้กินอะไรเหรอควร
แซ่บอีหลี
เมื่อวานมันแค่ความทรงจำฉัน
แซ่บเผ็ดครับพี่น้อง
แม่นแม่น
เบิ่งตอนกบครับพี่น้อง ป๊าดเฮ็ดตอนใหญ่แท้บ่าวอีสานบ้านเลิง โอ้มีผักพร้อมครับพี่น้องครับ ผักอิหยังนี่เขาเอิ้นผักกาดหินครับ ผัดกบนี่เราต้องเน้นเครื่องหลายๆครับ แต่ว่า
ยายอาการเป็น
สูตรเด็ดของบ่าวอีสานบ้านเลิงนี่คือเราต้อง รวนกบก่อนครับให้มันสุกก่อนครับ
ยายมันอาการหนักเลย
เพราะว่ามันจั่งบ่คาวครับ
ยายอาการหนัก
ถ้าเรารวนกบสุกแล้วมันจะบ่คาวครับ
หมอก็เหนื่อยน่าดู คนเป็นลูกโคตรท้อเลย
มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง
ให้กำลังใจมันแหน่สู้สู้เดี๋ยวก็หาย
ไปชาร์จแบตก่อนแป๊บนึงแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์
ขอคำใหญ่ครับ
ตัว
บ่ซั้นบ่แล้วติ ไปให้กำลังใจ
เป็นอย่างยายมันยายมันเนี่ย
มันเป็นหนักปานใดมันคอมเมนต์กันอยู่
เอาไปลูกหน่อย
นางสิโทรถามมันอยู่ค่ะ
เอ้า
อืม แซ่บครับ
เออ เป็นจั่งใดแหน่ล่ะแขน
ผู้ใดอีก
หน้าอันก็บอก เป็นแต่คนบ่
เป็นกบเลี้ยงก็แซ่บคือเก่าครับว่าจะเป็นกบครับ
ว่า
เอาครับพี่น้อง
แปดว่าก็ต้องได้จองคิวก่อนเวลาก็สวอปหลังเนาะบ่ได้
บ่าวอีสานก็
เราเรากลับมามาอยู่ประมาณ
กินให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ
ห้าชั่วโมง
เดี๋ยว ขอกินข้าวก่อนครับพี่น้อง
เราไป
มักคลิปนี้จั่งใดก็
รัฐบาล
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่าวอีสานบ้านเลิงเด้อครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ให้ติดตามเด้อครับคลิปหน้าเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวบ่าวอีสานบ้านเลิงขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ